วันนี้ก็คือจะมาสอนในเรื่องของการเขียนเรซูเม่ใครเข้ามาในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องการเขียนเรซูเม่กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้จะให้เทคนิคนะ เทคนิคดีๆ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปเขียนเรซูเม่สำหรับคนที่ต้องการจะย้ายสายงานอ่าใครอยากจะย้ายสายงานนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเขียนเรซูเม่ยังไงให้มันดูน่าสนใจ วันนี้แหละเดี๋ยวพี่เอ๋จะให้เทคนิค เทคนิคในวันนี้ที่จะให้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ยังคือลึกกว่าเดิม คือปกติสอนนะก็ดีมากแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงลึก แต่ว่าวันนี้จะเป็นเทคนิคที่ลงลึกมากขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่ะใครที่อยากจะรู้นะคะ เทคนิคในวันนี้เตรียมตัวให้พร้อม ทีนี้มาดูเทคนิคในการเขียนนะคะ ย้ำอีกทีนึงว่าทุกคนที่พิมพ์มาเมื่อกี้นี้ล้วนแล้วแต่สามารถที่จะย้ายสายงานได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ย้ายสายงานได้ทั้งนั้นเลย แต่มันจะต้องมีเทคนิคในการเขียนเรซูเม่เพราะเรากำลังจะย้ายงานทุกคนอย่าลืมว่าด่านแรกเนี่ยมันก็คือเรื่องของเรซูเม่ถูกไหมเราจะเขียนเรซูเม่ยังไงให้มันดูโดดเด่นให้มันดูน่าสนใจให้มันดูน่าอ่านอ่านแล้วเขาแบบอยากจะโทรมาเดี๋ยวนั้นเลย หรือว่าเขาอ่านแล้วเนี่ยถึงแม้มันจะมีประสบการณ์ไม่ตรงแต่ว่าอืมมันก็ดูเกี่ยวข้องนะ อยากได้เทคนิคแรกไหมมา มาเทคนิคที่หนึ่งชื่อเทคนิคว่า transferable skill คืออะไร transfer แปลว่าอะไร transfer ก็คือโอนย้ายโอนถ่าย ส่วน skills เนี่ยแปลว่าทักษะ ดังนั้นเมื่อเอาทั้งทั้งสามคำมารวมกัน transferable skill ก็คือทักษะที่เราสามารถโอนย้ายได้ หรือถ้าพูดง่ายๆเป็นภาษาไทยแบบเข้าใจง่ายก็คือ อะไรคือทักษะเดิมที่เรามี และมันสามารถหยิบยกไปใช้เพื่อต่อยอดในงานใหม่ได้ คือทักษะอะไรที่เราสามารถเชื่อมโยงได้ เมื่อกี้นี้พี่เอ๋เห็นน้องคนนึงนะคะ เขาบอกว่าเขาจะกราฟิก หรือเขาเป็นธุรการ เขาเป็นธุรการแล้วเขาอยากย้ายไปกราฟิกมั้ง ทีนี้เนี่ยไอตัวงานกราฟิกเนี่ยทักษะที่จำเป็นให้พวกเราตั้งต้นแบบนี้นะ เวลาที่เราจะเขียนเรซูเม่หรือเวลาที่เรากำลังจะเลือกงานอยากเปลี่ยนสายงานบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอออยากเปลี่ยนสายงานเบื่องานเดิมทำมาเยอะแยะแล้วมากมาย ไม่รู้จะทำอะไรซ้ำๆจำเจ อยากทำงานใหม่ๆบ้าง ก่อนที่จะทำเรซูเม่หนึ่งให้ทุกคนเนี่ยกลับมาวิเคราะห์งานเก่างานเดิมคำว่างานเดิมในที่นี้คือโปรไฟล์ทั้งหมดที่เรามีค่ะ ประสบการณ์ทั้งหมดที่เรามี ถ้าเป็นเด็กจบใหม่ ยังไม่มีประสบการณ์เยอะก็อาจจะเป็นตั้งแต่แบบกิจกรรมที่เราทำระหว่างเรียนโปรเจกต์ต่างๆนะคะ โปรเจกต์ที่เราได้ทำเราได้มีโอกาสใช้ทักษะอะไรบ้าง หรือว่าตอนฝึกงานเราได้ใช้ทักษะอะไรบ้าง เขียนออกมา ทักษะเหล่านั้นส่วนมากมักจะเป็นในเรื่องของเขียนทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill เลยก็ได้ soft skill เอา soft skill ก่อนนะ soft skill ก็ยกตัวอย่างเช่น การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การนำเสนอ การขาย การสื่อสาร การแก้ไขปัญหา มีอะไรอีกอะการต่อรองนะคะ ทักษะการขายเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมการคิดวิเคราะห์ การวางแผน การวางกลยุทธ์นะคะ อะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่เป็น soft skill ที่เราได้จากทุกๆประสบการณ์ ทุกคนจะบอกว่าหนูไม่มีประสบการณ์ไม่ได้นะ แม้แต่เด็กจบใหม่ที่ไม่ฝึกงานก็มีประสบการณ์ ประสบการณ์เกิดจากตรงที่เราทำกิจกรรม ประสบการณ์เกิดจากตอนที่เราเข้าร่วมสัมมนา ในส่วนของ hard skill เราได้เรามีความรู้อะไรบ้าง จดออกมา เมื่อทำในฝั่งของงานประสบการณ์เดิมแล้วทีนี้เรามาดูบ้างว่าถ้าใครนะมีในใจอยู่แล้วว่าเราอยากจะย้ายไปสายไหน อันนี้ดีมาก อันนี้จะง่ายมาก เราก็แค่เข้าไปดูเลยค่ะว่าในงานงานนั้นเนี่ยเขาต้องการคนที่มีทักษะอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill อันนี้จะง่าย โจทย์แบบนี้จะง่าย แต่มันจะมีอีกประเภท คือประเภทที่ว่าอยากย้ายสายงานแต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทำอะไร สำหรับคนที่เป็นอาการแบบนี้ คือมีประสบการณ์เก่า มีโปรไฟล์เดิม แต่ อยากย้ายงาน แต่ไม่รู้ว่า งานใหม่เนี่ยจะทำอะไรดี ให้เรากลับมาดู ในงานเดิมประสบการณ์เดิมที่เรามีโปรไฟล์เดิมที่เรามี มันมันมีทักษะอะไรบ้าง ไอจากที่เรา list ออกมา แล้วให้เราหยิบทักษะนั้นไปหา ว่าในแต่ละงานมันมีงานไหนบ้างนะ ที่ใช้ทักษะนี้เป็นทักษะหลัก หรือถ้าใครบอก โอ้โหพี่เอยากจัง ไม่รู้จะทำยังไง พิมพ์ถาม ChatGPT ก็ได้นะคะ เนี่ยให้ทำแบบนี้ แต่ทีนี้พี่เอ๋จะบอกว่าในงานทุกงาน มันจะมีอยู่ skill หลักๆอยู่สัก พี่เอ๋จะยกตัวอย่างสักสาม skill สักสาม skill นะ เป็น skill หลักๆที่ทุกงานทุกประเภทงานบนโลกใบนี้ต้องใช้ไอ้ skill นี้ เราสามารถที่จะดึง skill ตรงนี้แหละขึ้นมาก็ได้ ในกรณีที่แบบไม่มีหนทางละ คือไม่รู้จะเอาอะไรมาแล้วพี่เอ๋คือทักษะเดิมก็ไม่เกี่ยวข้อง มันไม่เกี่ยวแบบไม่เกี่ยวเลยอะ่ะ คือหนูไม่รู้จะทำยังไงละที่จะดึงให้มันดูเกี่ยวข้องกันได้ พี่เอ๋จะบอกว่าไม่จริง มันเกี่ยวข้องได้ น้องแค่ไม่รู้ พี่เอ๋จะยกตัวอย่างให้ฟังสามทักษะเอาไหมสามทักษะหลักๆที่ทุกคนมีแล้วมันเป็น transferable skill ได้ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่างานใหม่นั้นมันจะเป็นงานอะไรก็ตาม ทักษะแรกคือ communication skills ค่ะ หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการสื่อสารนั่นเอง เพราะเราทุกคนเห็นด้วยไหมว่าในการทำงานเราต้องสื่อสาร มันมีบางงานแหละ บางคนบอกว่าพี่เอ๋แต่หนูไม่ค่อยได้สื่อสารเลยค่ะ หนูทำงานคนเดียวมันมันเป็นบุคคลน้อยมากนะคะ ที่จะได้ทำงานคนเดียวจริงๆ แต่ในการทำงานพอขึ้นพอขึ้นชื่อว่าทำงานปุ๊บเนี่ยด้วยตัวเนื้องานของเราเนี่ยเราอาจจะทำคนเดียวก็จริงนะ แต่สุดท้ายเราก็จะต้องเอางานเนี้ยไปให้หัวหน้าดู ไปให้เพื่อนร่วมงานช่วยกันตรวจสอบถูกไหม ดังนั้นนี่คือการสื่อสาร ทักษะที่สองที่ทุกคนมีและสามารถไปต่อยอดได้ คือ problem solving การแก้ไขปัญหา ไม่มีใครทำงานแล้วไม่เจอปัญหา ดังนั้นน่ะ เมื่อกี้ให้ไปแล้วนะหนึ่งคือ communication skill สอง problem solving skill มีอีกหนึ่งทักษะ ต่อมาให้อีกหนึ่งอัน ทีนี้เป็นทักษะนี้ขึ้นต้นด้วย teamwork ใช่เลยค่ะ เห็นด้วยไหมคะว่าเราทำงานเราต้องมี teamwork เราทำงานเราต้องทำงานกันเป็นทีม ไม่งั้นมันไม่สามารถสำเร็จได้ เราทำงานคนเดียวได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นหนึ่ง communication skill สอง problem solving skill สาม teamwork สามอันนี้คือ transferable skill ที่เราเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ในการเขียนเรซูเม่ได้ ทีนี้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ แล้วไปใช้ยังไงพี่เอ๋ คือแล้วเอาไปเขียนตรงไหน สามคำนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใส่นะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่า skills ก็ได้ ถ้าใครในเรซูเม่เราใช้หัวข้อชื่อว่า skill เนี่ยเราก็ไปใส่ตรงนั้น หรือสามอันนี้เนี่ย ให้เรานะคะ คิดว่า เราเนี่ยได้ทำผลงานอะไร ที่มันเกี่ยวข้องกับทักษะสามอันนี้บ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร เราได้แบบสื่อสารอะไรบางอย่างแล้วทำให้งานมันมีความประสิทธิภาพมากขึ้นไหม เราได้แก้ไขปัญหาบางอย่างในงานนี้ แล้วทำให้งานเนี่ยมันราบรื่นขึ้นไหม เราได้ทำงานเป็นทีมสนับสนุนทีม support ทีมอะไรบางอย่าง แล้วทำให้มันเกิดผลงานขึ้นไหม ถ้ามันมีก็ให้หยิบตรงนั้นแหละมาเขียนออกมาเป็นเรซูเม่ของเรา เป็นไง เป็นไง นี่เทคนิคข้อแรกนะเนี่ย ต่อมาเทคนิคข้อที่สองในการเขียนเรซูเม่นะคะ อันนี้เป็นข้อนี้เนี่ยจะบอกว่าหลายคนลืมทำ คือบางทีเรามัวแต่ไปหมกมุ่นกับการแบบใส่รายละเอียดงาน แต่จริงๆแล้วเทคนิคข้อที่สองคือ เราจะต้องมา อันนี้งานใหญ่เลยนะ อันนี้งานใหญ่เลยบอกเลย เทคนิคข้อที่สองคือการปรับโครงสร้างเรซูเม่ หลายคนอาจจะไม่เคยทำสิ่งนี้ด้วยซ้ำยกตัวอย่างเช่น โดยปกติแล้วทั่วไป โดยทั่วไปเนี่ย พวกเราลองพิมพ์กันมาหน่อยนะว่า ตรงประสบการณ์ทำงานเนี่ย พวกเราใส่ปัจจุบันไปอดีต หรือใส่อดีตไปปัจจุบัน น้อยมากที่จะเขียนว่าอดีตไปปัจจุบันถูกไหม การเขียนปัจจุบันไปอดีต ถ้าเป็นภาษาทางทางนักเขียนเรซูเม่ภาษาแบบการเขียนเรซูเม่เนี่ยก็คือ เรียกว่าแบบ chronological resume chronological resume คือการเขียนเป็นรูปแบบของจัดเรียงตามลำดับเวลา chronological resume ทีนี้เนี่ยคำว่าปรับโครงสร้างคือ เอ๊ะแต่แล้วถ้าสมมติว่าในงานเดิมที่เราทำเนี่ย เรามีประสบการณ์มาสองงาน คืองานปัจจุบันกับงานก่อนปัจจุบัน เอ๊ะแต่แล้วทีนี้เนี่ยไองานก่อนปัจจุบันของเราเนี่ยมันดันเกี่ยวข้องกับงานที่เราจะไปสมัครมากกว่า คำถามคือว่าแบบนี้ เราจะเรียงปัจจุบันไปอดีตหรืออดีตไปปัจจุบัน เราต้องใส่อดีตไปปัจจุบันค่ะ ดังนั้นเนี่ยพอเวลาตอบคำถามในไลฟ์เนี่ยตอบได้ แต่เวลากลับไปทำเรซูเม่ตัวเองแล้ว เป็นยังไงคะ ลืม เพราะคนส่วนมากมักจะมีเรซูเม่เดิมอยู่แล้ว ก็มักจะเข้าไปแก้ถูกไหมเรามักจะทำหน้าที่เข้าไปแก้โดยการใส่รายละเอียดประสบการณ์ใหม่เข้าไป แล้วเราก็ลืมที่จะดูว่าเราก็ลืมที่จะดูว่าเฮ้ยในโปรไฟล์เดิมของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประสบการณ์ไหนนะที่มันเกี่ยวข้องมากกว่า การที่ทำแบบนี้เนี่ยถ้าทางภาษาเรซูเม่ก็จะเรียกว่า functional resume จะไม่เท่ากับ chronological resume functional resume คือ เรซูเม่ที่ปรับเพื่อเน้นในเรื่องของทักษะและก็ความสามารถ หนึ่งในเทคนิคของการทำ functional resume ก็คือเนี่ย การ reverse ประสบการณ์ แล้วเวลาที่เรา reverse ตัวประสบการณ์ขึ้นไปเนี่ยจากอดีตเป็นปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องเราจะต้องเหมือนแบบสมมติมีประสบการณ์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เกี่ยวข้องมากกว่า ถูกไหมก็จะต้องสลับขึ้นมาอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเอาหนึ่งขึ้นมาแล้วตามด้วยสามแล้วตามปิดท้ายด้วยสองแบบนี้ไม่ได้นะคะ เวลาคนอ่านเนี่ยเขาจะอ่านแล้วเขาจะงงว่าเอ้ยสรุปน้องอะไรเนี่ยมันกระโดดไปกระโดดมา พี่เอ๋ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะมันมันมีจริงๆนะไอคนที่เข้าใจแบบ ไอคนที่เข้าใจอย่างนั้น <laughs> คือพี่เอ๋สอนไปแล้วเขาเข้าใจผิดอย่างนั้นนะมันมีจริงๆนะคะอันนี้คือการปรับโครงสร้างดังนั้นเราจะต้องไปดูว่าเฮ้ยในเรซูเม่เดิมของเราเนี่ยเราได้อันนี้คืออันนึงละไปดูว่ามันประสบการณ์อันไหนควรขึ้นต้นก่อนหลัง ทีนี้มันไม่ใช่แค่ประสบการณ์นะสิ สำหรับสำหรับเด็กจบใหม่ พี่เอ๋จะแนะนำว่านอกจากเราจะต้องมาดูในเรื่องของไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัว นอกจากเราจะต้องมาดูในเรื่องของตรงประสบการณ์ตรงนี้เนี่ย ให้เราดูตัวหัวข้อด้วยอ่าให้เราดูตัวหัวข้อด้วย มาดูตัวอย่างไหมอยากดูตัวอย่างไหมเดี๋ยวพี่เอ๋จะเอาตัวอย่างให้ดูเอาไหมทีนี้ลองมาดูนะคะอย่างเรซูเม่นี้เรซูเม่อันนี้เป็นตัวอย่างใน Canva เลย ถ้าสำหรับเด็กจบใหม่เราจะไปสมัครงานนะที่มันไม่ตรงสายน่ะถูกไหมถ้าเป็นเด็กจบใหม่มันไม่ใช่การย้ายเปลี่ยนสายงานหรอกมันคือการสมัครงานที่ไม่ตรงสายกับที่เรากำลังเรียนอยู่พี่เอ๋ท้าเลยเพราะเราในที่นี้เนี่ยส่วนมากน่าจะทำเรซูเม่จาก Canva กันทั้งนั้น เชื่อเถอะทำจาก Canva กันทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำจาก Word แล้วนะคะ แต่ทุกคนเห็นไหมอย่างถ้าจะเป็นเด็กจบใหม่ พอเวลาเราเข้ามาทำสมมุติว่าเอ้ยเราชอบ template นี้เนี่ยหน้าที่ที่น้องเข้ามาก็คือ พอมีหัวข้อมาแบบนี้ เราก็จะเปลี่ยนข้อมูลให้มันเป็นของเรา ถูกไหมเราก็จะมาเปลี่ยนข้อมูลให้มันเป็นของเรา เปลี่ยนข้อมูลต่างๆ ให้มันเป็นของเรา พอเปลี่ยนข้อมูลเสร็จปุ๊บอุ๊ยเสร็จแล้วเรซูเม่ของดิฉันเสร็จแล้วค่ะ เตรียมตัวส่งได้จ้าอย่างนี้นะคะ ลืมไปว่า education เนี่ย มันดันมาอยู่หัวข้อเด่นเลย มันดันมาอยู่หัวข้อเด่นหัวข้อแรกเลย ดังนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราสลับเอาหัวข้อ education เนี่ย ลงไปไว้ด้านล่าง แล้วหยิบ work experience ขึ้นมาด้านบน ถ้าเราไปสมัครงานไม่ตรงสายกับที่เราเรียนอะเคยทำไหม แต่พี่เอ๋จะเตือนสำหรับคนอื่นๆ กรุณาไปทำ แล้วเวลาที่เราทำเรซูเม่เราจะต้องดูทั้งสองฝั่งเลย พยายามที่จะดึงหัวข้อที่เด่นๆนะขึ้นมา ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าอ๋อพี่เอ๋บอกเอา education ลงไปไว้ด้านล่าง โอเค จบแค่นั้นไม่ใช่ ดูฝั่งนี้ด้วยสิ ว่าฝั่งนี้จริงๆ แล้วเราจะต้องดึงหัวข้อฝั่งไหนขึ้นมาให้เด่น อันนี้ก็คืออยู่ในหนึ่งในเทคนิคของเรื่องการปรับโครงสร้างเรซูเม่เหมือนกันนะคะ อยู่ในเทคนิคเดียวกันนี่คือการเนี่ยไอสิ่งที่พี่เอกกำลังพูดกำลังอธิบายยกตัวอย่างเนี่ย คือการปรับโครงสร้างเรซูเม่แล้วอย่างตรงไอตัวหัวข้อที่พี่เอ๋สาม skill ใครอยู่ตั้งแต่แรกจะต้องตอบได้นะสาม skill ที่พี่เอ๋บอกว่าทุกคนจะต้องมีและเป็น transferable skill ของทุกคนเนี่ย คืออะไรบ้างสาม skill นั้นคืออะไรบ้าง หนึ่ง communication skill สอง problem solving skill และ สาม teamwork ให้เราเนี่ยเอาไปใส่ให้ใส่ลงไปในหัวข้อนี้ ในเรซูเม่มันจะมีหัวข้อที่ชื่อว่า อาจจะชื่อว่า skills อาจจะชื่อว่า expertise skills อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเอาตรงนั้นนั่นแหละมาใส่ อันนี้คือจุดหนึ่งนะ จุดที่หนึ่งสามารถหยิบตรงนั้นนะมาใส่ได้ แต่ว่าอันนี้มัน plain เกินไป เทคนิคอันนี้มัน plain เกินไปพี่เอ๋สอนบ่อยละ เทคนิคการใส่ core expertise เทคนิคการใส่ core competency ถ้าใครแบบมาเรียนในไลฟ์สดกับพี่เอ๋บ่อยๆ เนี่ย จะรู้ว่าพี่เอ๋จะบอกเสมอว่าในเรซูเม่จะต้องเขียนเป็นโปรไฟล์นะ ในเรซูเม่เราจะต้องมีหัวข้อ core expertise นะ เราควรจะหรือเราจะใช้หัวข้อว่า competency นะ แต่การใส่ keyword ในวันนี้พี่เอ๋จะให้เทคนิคพิเศษ เทคนิคนั้นชื่อว่า Anchor เคยได้ยินปะ Anchor Keyword Statement เทคนิคนี้เนี่ยจะใช้ได้ดีมากๆกับคนที่เปลี่ยนสายงาน ทีนี้เทคนิคที่ชื่อว่า Anchor Keyword เนี่ยคือการหยิบ keyword ที่สำคัญขึ้นมาไว้ข้างหน้า มันทำยังไง เดี๋ยววันนี้จะลองจะสอนให้ดูนะคะ มันทำยังไง คือยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราต้องการจะเน้นทักษะ communication skill นี่คือตัวอย่างการเขียนเรซูเม่แบบใช้เทคนิค Anchor Keyword เวลาปกติทั่วไปที่เราเขียน เราเวลาที่เราเขียนรายละเอียดงานเนี่ย เราก็มักจะใส่เป็น bullet แล้วก็อธิบายไปถูกไหมว่าเราทำอะไรใช่ไหม บางคนอาจจะเขียนว่า communicate with internal team to create strategy แต่จะเห็นได้ว่านี่พี่เอ๋เพิ่มตรงนี้เข้าไป พี่เอ๋ใส่คำว่า communication ซ้ำเข้าไป แล้วใส่เป็น bullet เอาไว้ แล้วจับมันมา pin เอาไว้ด้านหน้า จับมันมาปักหมุดเอาไว้ด้านหน้า เอ๊ะพี่เอ๋คะทำไมมันซ้ำกันล่ะคะ ระหว่างคำนี้กับคำนี้มันซ้ำกันนะคะ ใช่ค่ะ ตั้งใจให้ซ้ำ เพราะนี่คือเทคนิคที่เราต้องการจะเน้นให้เขาเห็นว่าเรามีทักษะตรงนี้ แล้วเวลาที่เขียนจริงๆเนี่ย เราจะต้องทำไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหนา และ keyword แต่ละคำที่เราหยิบออกมา จะต้องเป็น keyword ที่เป็น transferable skill ของเรา เทคนิคการเขียนเรซูเม่สำหรับคนที่จะเปลี่ยนสายงาน ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนสายงานสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญที่ เอช อาร์ เขาจะดูก็คือว่าเฮ้ยแล้วน้องมีประสบการณ์อะไร มีทักษะอะไร มีความสามารถอะไร ที่มันเกี่ยวข้องที่มันเชื่อมโยงที่มันเอามาใช้ต่อยอดได้ เป็นยังไงล่ะสำหรับเทคนิคที่ชื่อว่า Anchor Keyword Statement ที่ฟังกันมาอยู่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยสี่สิบกว่าคนเนี่ย พี่เอ๋เชื่อว่าต้องเป็นคนที่อยากได้ความรู้จริงๆ ดังนั้นน่ะเอาไปใช้นะคะ บอกแล้วว่านี่มันเป็นเทคนิค advance จริงๆ มันเป็นเทคนิคนี้สามารถใช้กับการที่เอาไปเขียนสมัครงานต่างประเทศได้เลยนะคะ บ๊ายบายแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night and sleep tight บ๊ายบายจ้า